ยัดยามีจริงไหมและวิธีที่เราจะป้องกันจะทำยังไงเรื่องนี้มีคำตอบ คือในสมัยก่อนอ่ะมันมีจริงนะครับที่ผมฟังตามๆกันมาอีกทีนึงแต่ในปัจจุบันผมก็ไม่แน่ใจหรือเปล่าว่ามันมีไหม แต่ผมพอรู้แนวทางว่าถ้าเจอกับตัวแบบนี้เราควรจะทำยังไงซึ่งหลายๆคนเมื่อ โดนยัดเข้าไปแล้วเขาก็กลัวโดยสติหลุดไม่รู้จะทำยังไงแต่ถ้าเรามีสตินะครับ สิ่งที่เขาจะทำอ่ะถ้าเราโดนยัดยาจริงอ่ะเขาจะเอาเราไปตรวจสารเสพติดก่อน 100% ครับถ้าเราบริสุทธิ์เราเต็มใจไปตรวจได้เลย เพราะว่าทุกคดีต้องตรวจแต่ถ้าเราสีม่วงอันเนี้ยเราเสพจริงๆนะครับอีกเรื่องนึง แต่ในอีกกรณีนึงแล้วถ้าเรา ไม่ได้ เสพนะครับแต่เขายัดยาให้จำนวนมากๆแล้วเขายัดข้อหาว่าคุณเป็นผู้จำหน่าย ถ้าอย่างนั้นอ่ะให้ไปตรวจสอบช่องทางการเงินของเราว่ามันสอดคล้องกันไหมนะครับ ซึ่ง ถ้าขายจำนวนมากอ่ะมันต้องสอดคล้องอยู่แล้ว ซึ่งหลักฐานทุกอย่างอ่ะมันจะขัดแย้งกันมันจะไม่เชื่อมโยงกัน หลักๆวิธีที่เขาทำแล้วเขาจะจับนะครับคือเขาจะใช้สายลับเนี่ยมาล่อซื้อ แล้วมาล่อซื้อทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะลงบันทึกประจำวันไว้ พอเขาลงบันทึกประจำวันนะครับแล้วคนนั้นอ่ะเขา ทำเกี่ยวกับยาจริงเขาก็โดนจับโดยที่ไม่มียากับตัวเราก็สามารถจับได้แล้วเขาก็จะมาคุยกันว่าอันนี้ยัดยาอันนี้ยัดยา ซึ่งมันดู จำแค่2อย่างนะครับหลักๆ 1คดียาทุกครั้งเขาต้องจับเราตรวจเยี่ยวก่อน 2ถ้าเขาหาว่าเราเป็นผู้ขายต้องตรวจสอบบัญชีทางการเงินด้วยความปรารถนาดีครับผมสวัสดีครับ